สวัสดีค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ โอ้คำหมื่นลงรถแล้วมีอาหารเลย
สวัสดีครับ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 ก่อนเสียง
ป้อนได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ อืมนะคะ ป้อนได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาถึงบ้านคุณแม่ เอฟ ซี แล้วนะคะ บ้านแม่ไก่แม่ตุ๊กนะคะแม่แม่นี่นะคะ เจ๊อ้วนของเรากำลังจะลงรถนะคะแล้วพอดีว่าแม่แม่ เอฟ ซี จากไหน แม่ เอฟ ซี ท่านมาจากไหนนะควันตง
มาจากสปปลาวครับพี่มีครับผม
มาจากสปปลาวนะคะแม่แม่มาเยี่ยมกับคำหมื่นด้วยนะคะ นี่ พี่มีนะคะ นี่นะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ท่านบอกว่าท่านอยู่แถวนี้นะคะ อยากเจอคำหมื่นนะคะแม่แม่พอดีคำหมื่นเองกำลังลงรถนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะอุ้ยมีของฝากคำหมื่นด้วยมีกล้วยด้วย สวัสดีค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ โอ้คำหมื่นลงรถแล้วมีอาหารเลย
สวัสดีครับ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 ก่อนเสียง
ป้อนได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ อืมนะคะ ป้อนได้เลยค่ะ นี่ลงรถปุ๊บก็ได้กินกล้วยหวานๆเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ที่รักและเมตตาควันโต้งรับหน่อยควันโต้งนี่นะคะ มีอาหารควานด้วยนะคะ ไม่ใช่มีแค่อาหารช้างนะคะ มีอาหารควานด้วยนะคะ เจ๊หมื่นจะไปไหนอย่าเพิ่งเข้าบ้านกินกล้วยก่อน อืมนะคะ
มันรูปมือได้ครับพี่
เขาล่มพี่เขามาข้างล่ม
หนูเข้ามาใกล้เลยครับลูก
จับได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ โอ้ นะคะ มีกล้วยนะคะ แม่กล้วยหวีใหญ่มากเลยนะคะ
เมื่อยเดินทางบ่
ผมดึงออกมาจากนั่นจากนั่นสิบสามลูกครับ
อืมนะคะ
เรามาเส้นไหนพี่
ครับมาเส้นในครับผม
เรามาแล้วเรามาเส้นไหนเรามาเส้นใน
ครับ
อืม
เมื่อยเดินทาง
กิน
ครับมาได้ครับ
อืม
เก็บ
ขมือนกินข้าวเหนียวเยอะวันนี้ <laughs> เป็นเวลาพักผ่อนแล้วนะคะ พอทานข้าวเหนียวเยอะๆก็จะมาเจอกล้วยหวานๆนะคะแม่ของโปรดคำเหมือนเลย ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่นะคะ ที่รักและเอ็นดูคำหมื่นนะคะอุ้ยหลุดมือควันต้องหลุดมือ
เก็บเก็บเลย เก็บพอดูเก็บ
นี่นะคะ
เก็บ
ดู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 เหมือนกวักหาเหมือนจะรู้เลย นี่นะคะ แม่ไก่เราก็ได้มาถึงบ้านแม่ไก่แล้วนะคะ คุณแม่นี่นะคะ นี่ก็คือแม่พระของชาวช้างนะคะ
อิ่ม
<laughs> อิ่มข้าวเหนียวแม่จ๋า คนต้องถือเอากับพี่เขาหน่อยไว้ป้อนอืมนะคะ ขอบคุณมีข้าวด้วยนะคะ มีข้าวเหนียวมาด้วยนะคะ
มาแล้วพา
อืม
เดี๋ยวผมไป
แม่ว่าอยู่เห็นว่ามีรถไอ้ป้ายเหลืองว่ามาจากไหนเนาะ
<laughs> เป็นพี่ที่ดูไลฟ์ค่ะ แม่ไก่ดูไลฟ์เมื่อคืน พี่ก็บอกว่าอยู่แถวนี้ท่านก็ก็เลยบอกปักหมุดให้พี่แกมาที่นี่เลย
มามาจอด
เอาพี่ก็ข้างรถข้างๆพี่
มาจอดรออยู่สามแยกแล้วก็เลย
อ๋อ
เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวด้วยกันกับแม่นะ
ก็เลย จอดไปจอดข้างหน้า
<laughs> นี่นะคะ ที่บอกว่าอยู่แถวนี้ก็เลยอยากมา
ตัวเล็กมามาใกล้ๆเลยลูกเร็วมามาหา
หาคำหมื่นนะคะ <laughs> ไม่ต้องกลัว พี่ท่านมาจากสปปลาวนะคะแม่แม่ท่านอยากมาหาคำหมื่น
เออ
<laughs>
ยืนดีๆนะยืนข้างไม่มีฮะ
มาเลยลูกมาเลยมาเลย
อืมนะคะ
เอาเบิ่ง
อืม <laughs> อ้วนเหมือนรู้เลยนะคะแม่แม่ลงรถปุ๊บจะเดินเข้าบ้านแม่ไก่เลยนะคะ เหมือนรู้มากเลย
แค่วันพักเลยอยากพักผ่อน
มีดอกไม้มีอันนี้บ่เหรอลูก
อืม
ดอกไม้มีไหม
มาพี่มาพี่
มีดอกไม้ไหม
ดอกไม้
ดอกไม้บ่มี
ดอกไม้มีบ่
ไม่พี่แม่มีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึงเดี๋ยวเอาดอกไม้กับเอาเอาคู่หนึ่งค่ะแม่ไก่ เดี๋ยวนะคะรอ โอ้ <laughs> นี่นะคะ คุณพี่ท่านมาถึงแล้วท่านก็อยากมาลอดท้องคำหมื่นนะคะ
พอดีมันมันสิ่งเลยเนาะ
มาค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้วันพระวันศีลด้วยนะคะ วันดีนะคะแม่แม่การลอดท้องช้างนะคะ เขาเชื่อกันว่าการลอดท้องช้างคือสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาโชคนะคะ สิ่งไหนไม่ดีปัดเป่าออกไปนะคะ ขอให้มีโชคใหญ่
เบิ่งสิ
ๆนะคะ
ส่งหาแม่เว็บก่อน
<laughs> แม่เว็บนะคะ แม่เว็บท่านบอกว่าให้มานะคะเพิ่งเมื่อคืนท่านดูไลฟ์นะคะ วันนี้ก็ พี่เขาได้มาเจอคำหมื่นแล้วนะคะ อืมนะคะ
บนสูง
ไม่ค่ะแม่ไก่
หนูให้ช้างกอดไหม
<laughs> เห็นก่อนมัน <laughs> กลัว <laughs> น้องบอกว่าบอบอนะคะแม่แม่ย่านย่านนะคะแม่แม่ <laughs> น้องกลัวนะคะ น้องกลัวบอกว่าขมื่นตัวใหญ่ จะตัวใหญ่แต่ใจดีนะคะอ่ะกอดกอดกอด
ตัวไปพญาน้อยเด้
อืม
พญาน้อย
ตุ้ยดีนะ
เออ
อืม
ตุ้ยคือแม่ขันเลย
อืมนี่นะคะ
นี่นะ
อืมจะหลับแล้วขมื่นบอกว่าจะหลับแล้วค่ะ อืมนะคะ อืม
แม่ตาบ่เห็นวันหนึ่ง
ตาต่อข้างหนึ่งจ้ะตาเขมือนเป็นต้อฝั่งหนึ่งนะคะ อืมนะคะ อืม
เด้ออกมาแล้วไอ้เรื่องมันออกมา
อืม
ไปไหน
หมามีรถไปเข้าห้องอยู่
อืม ให้พี่แกอธิษฐาน มาถึงที่แล้วก็ต้องอยากรอดนะคะแม่แม่อืมใครมาเจอเขมือนแล้วไม่มารอดไม่ใช่นะคะแม่แม่คือ <laughs> อืมขอพรนะคะ นั่งอธิษฐานขอพรนะคะ
เอาตัวเล็กขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ
<laughs> อืม เหมือนรู้งานนะคะแม่แม่
สาธุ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 เจ้าพ่อประกำแม่ประกำกระไดบัดนี้พระเจ้าสองหลอดสองสร้างอยู่ดีแม่ก็เจ็บบ่ได้ก็ไข้บ่มีให้เมื่อทุกข์เมื่อสูงเมื่อโรงเมื่อไพ่เมื่อจีเด็ดจังไรสิ่งบดีปัดเป่าไปเด้อ
รู้เวลาหน้าที่นะคะ
จะบอกน้องอ้อยเตรียมมันนั้น
สาธุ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 เด้อครับมาพารอดครับมา
อ้อยอ้อย
ช้าๆลูกช้าๆเอานี่เปิด
มามา
ช้าๆนะคะ
ขา
เอาเปิดค่อยๆไม่ต้องไม่ต้องรีบนะครับเด้อไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาว่าต้องรีบครับช้าๆครับผม
ซาซาเด้อบัดนี้พุทโธอยู่หลังธรรมังอยู่หน้าภูขาอยู่กลางพระไฟอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัว
กองต่ำนิดนึงเนาะ
พอเป็นอย่างจ่าชนได้ค่ะไม่เป็นไร
ทุกทุกขับกำจัดออกไปเสนามันต้นอย่าเข้ามาใกล้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งก็เจ็บบ่ได้ก็ไข้บ่มี สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัตว์กิเดชจังไรสิ่งบ่ดีปัดเป่าออกไป ให้มีโศกมีมันลำลำเรื่อยๆเด้อบัดนี้ให้เป็นเศรษฐีเด้อบัดนี้ให้ดวงเฮงตลอดปีให้ดวงดีตลอดไปเงินแสนเข้าบ้านให้เงินล้านก็เฮียนนะมะปะทะนะโมพุทธายะสาธุลำรวยลำรวยปีหกเจ็ดได้บัดนี้ต่อไปบัดนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
นี่สามรอบแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
อืม นี่นะคะสามรอบแล้วนะคะแม่แม่ก็เป็นพิธีอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
เอาถอยครับถอยหมุน
ขอบคุณคุณพี่และครอบครัวนะคะ
เออที่ถุงถอย
ที่มารักและ
เก็บหมุนเก็บ
เมตตาคำหมื่นในวันนี้ น้องเริ่มจะไม่กลัวแล้วนะคะแม่แม่ครั้งแรกกลัวใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คือ
เก็บสูงจ้าสูงมันขอบคุณ ขอบคุณจ้าเลยแล้วขอบคุณจ้าน้อย
<laughs>
ขอบคุณจ้าเสียงนะค่ะเสียงน้อย
โอ้ย
เสียงโอ้เสียง
เสียงจะหลับแล้วอะ
นิ่งแล้ว
อืมนะคะ
เก็บ จ้าส่งให้มาลำลำรวยๆด้วยครับเด่้อให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านของเฮียนส่งมันส่งมันนะครับขึ้นมาเป็นสิบล้านเศร้าล้านเลยครับเด้อเก็บแล้วเก็บ
ขอบคุณคะ อืม
เอาเก็บเลยขโมยเก็บ
เก็บแล้วคำมือแล้วคำมือ
เก็บเก็บ
เก็บเก็บเอาเลย
เก็บ เก็บสูง
อืม
จ้าให้สุขให้มันลำลำรวยๆด้วยครับเด้อเก็บ
อืมนะคะ
เก็บแล้วเก็บเก็บเก็บ
อืม
จ้าให้สุขให้มันลำลำรวยๆครับ
อืมนะคะ
จ้าให้สุขให้มันลำลำรวยๆเก็บแล้วเก็บ้
โอ
เก็บแล้วเก็บ
อ่ะเก็บเก็บเก็บ
จ้าสุขมันลำรวยลำรวยเด้
คำหมื่นบอกอยากเก็บแบบนี้ทั้งวันจังเลยนะคะ
อ จ้า
มีแบบนี้ทั้งวันคงดีใจนะคะแม่แม่
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ
วันที่เราไม่มานก็มีพี่
จ้าเก็บเลยเก็บเลยจ้าสุขให้มันลำลำรวยๆครับเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านของเงี้ยนะครับเด้
พ่อแม่ เอฟซีทุกท่านนะคะที่รักและเมตตาทำให้ลูกๆสู้ต่อไปนะคะแม่แม่
อ
นี่นะคะ ขอให้รวยๆ
เอากล้วยให้เลยกล้วยให้เลยครับกล้วยให้เลย
ป้อนได้เลยค่ะนี่นะคะ
เอาให้เลยครับคุณหนูให้เลย
มีทั้งอาหารช้างอาหารควานนะคะแม่แม่ไม่ได้รักแค่น้องช้างนะคะ
ให้เป็นหวีเลยล่ะเอาเบิร์ดมันเออเอาเบิร์ดมันเลย
รักทั้งควานด้วยนะคะ
เอาให้เลยครับให้เลยครับเอาให้เลยเออเก็บแล้วเก็บเออ
อืมนะคะ มีท่านใจดีมากเลยนะคะ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เก่งไม่กลัวแล้ว
<laughs> ครั้งแรกกลัวนะคะแม่แม่ครั้งแรกน้องกลัว
เริ่มจะไม่กลัวแล้ว
ถ้าไปพัทยาไปหาเขาก็ได้
บอกว่าอยู่นานไม่กลัวแล้วนะคะ
อีกแล้วบัวใหญ่แบบนี้เด้
เออ
<laughs> เริ่มเริ่มเริ่มหายกลัวแล้ว
เป็นระยะ ครับโบค่อยอ้วนดิ
อืมโอ้เริ่มเข้าขยับขยับเข้าใกล้ๆแล้วคำเมินบอกว่าขยับมาใกล้ๆพี่ใหญ่เลยเห็นแต่ตัวใหญ่แต่ใจดี
บ่อ้วนปานนี้ ขยับใกล้แล้วเอาให้เลยเอาให้เลยตัวเล็กให้เลยจ้า เอาให้เลยเอาให้เลย ยังไม่รีบป้อนเลยเออ
นี่นะคะ น้องตัวเล็กนะคะแม่แม่
เอาให้เลยเอาให้เลย
ป้อนได้เลย
น้ำมูโคเชื่อ
เออ
อืมนะคะ
เอาให้เลยจ้า
เอามันมีน้ำด้วย
มีน้ำ
<laughs> น้ำลายไหล
น้ำลาย
ให้เลย
<laughs> คำหมื่นบอกว่าหิวจนน้ำลายไหลนะคะ
เออ
โอ้หวีใหญ่เลย
เออบายเลยบายเลยบายเลยบายงวงได้
อืมนะคะ
กอดไหมล่ะ
บายเลยกอดเลยกอดเลยกอดเลยไม่เป็นไร
กอดรถบ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไร
<laughs>
เอาเนี่ย
ตอนนี้ลูกใจดี
ใจดีพี่ช้างใจดีครับพี่ช้าง
อย่าปาไปวาง
เลยครับ
อืม
กินนะ
หากินอยู่
คำหมื่นบอกว่ากินด้วยจะหลับด้วย
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อืมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆวันนี้นะคะ
ครับขนาดคนไทยลูก
ดีใจทั้งผู้ได้รับดีใจทั้งผู้ได้ให้
รอ น้ำฝนกอด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก่อนเลย
นะคะแม่ๆ อืมนะคะ
มาเดี๋ยวรถมา
อืม วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ น้องพายเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ